สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมวันนี้เซลล์กรุงนะครับ มาส่งมอบรถลูกค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับผม รถ 5065E ติดคีบนะครับ พร้อมใบมีด คันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ส่งมอบลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาชมกันนะครับ ขอให้กิจการลูกค้ารุ่งเรืองนะครับ หาขนเงินขนทองมันหมานนะครับผม นี่แข็งแรงอย่างแน่นอนครับ คีบเราใหญ่โตมโหฬารนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ AC แทรกเตอร์ของเรานะครับ สาขาบ้านดุงนะครับ พร้อมให้บริการนะครับ ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ สามารถโทรสอบถามหรือโทรติดต่อผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับผม หรือสามารถโทรเข้ามาหาผมที่เบอร์ 0941791200 นะครับ 0941791200 นะครับผม เซลล์กรุงยินดีให้บริการครับ มือคีบขนาดใหญ่นะครับ คันนี้ 65 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับใบมีดนะครับ ติดตั้งใบมีดมาพร้อมนะครับ ลูกค้าติดตั้งใบมีดมาให้พร้อมนะครับผม ลูกค้าต้องการใบมีดนะครับ เราก็เลยติดตั้งใบมีดมาให้พร้อมนะครับผม ได้กระจังหน้าการ์ดข้างนะครับ ครบสวยงามเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับ สนใจรถไถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0941791200 นะครับ เซลล์กรุงยินดีให้บริการนะครับ ดาวน์น้อยผ่อนสบายนะครับ สนใจรุ่นไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ